รางวัลแรกของเรานะครับเป็นรางวัลชมเชย ซึ่งรางวัลชมเชยมีผู้ชนะถึง2ท่านเลย สำหรับรางวัลชมเชยท่านแรกนะครับนางสาวเบญญาภาการจนะวิภากุล
สวัสดีครับ
นิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ขอเสียงปรบมือ
สวัสดีครับ ฮง LYKN ครับ
สวัสดีค่ะ ฟิลลิ่งเบนิต้าค่ะ
สวัสดีค่ะท้องฟ้าอลิชาค่ะ
วันนี้เนาะแถลงข่าวงานอะไรฟุตบอลสำคัญ ของเรานี่คือ งานนี้เรารับหน้าที่อะไรบ้างเอ่ย
งานนี้นะครับผม รับหน้าที่เป็นกองเชียร์ทีมจุฬาครับผม แน่นอนว่าจุฬาต้องมาแรงแน่นอนครับปีนี้
รางวัลชมเชยท่านที่2นะคะ
ผมเหรอ ผมน่าจะเป็น คนเสิร์ฟน้ำให้กองเชียร์ ใช่ไหมกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเนาะก็ผมก็เป็นเด็กเสิร์ฟให้เขาแล้วกันครับผม
เดี๋ยวมีแฮชแท็กแบบว่าอะไรนะคนเสิร์ฟน้ำหล่อบอกต่อด้วยหรอนะ
ลองไปหาดูนะครับ อาจจะเจอผม หรือไม่เจอก็
ส่วนของหนูก็เป็นฝั่งเชียร์เหมือนกันค่ะ ส่งเสียงเอาค่ะ ให้กำลังใจ
โอเคครับ และสำหรับรางวัลชนะเลิศผู้ที่เป็นเจ้าของแบบ
ก็น่าจะเสิร์ฟน้ำให้ฟิลลิ่งเหมือนกัน
ของเราในวันนี้นะครับ
อ๋อคือเยอะ
ขอเรียนเชิญนางสาวการไทยไขปิยูนิสิตคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับ
ปรบมือด้วยนะคะ
เชียร์หรือว่าเราทำอะไรกันอีกบ้างไหมคะ
อะไร
ว่างานทำอะไรบ้างครับ
แสดงเชียร์ไปเชียร์ด้วยหรือว่าเราทำ
นี่ก็คือผู้ที่ออกแบบเสื้อ
จริงๆตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแผนว่าจะทำแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสให้มาลองทำก็อาจจะลองดู
ขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณผู้ช่วยอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรปริญเจียรมณีโชติชัย ที่ขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านที่ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ
เคยมาร่วมงานไหม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ผู้ที่ได้รับรางวัลนิดนึงดีกว่าเนาะเราอยากรู้ว่า
เคยมาร่วมงานไหม
มาเป็นลายเสื้อ
อ๋อไม่ใช่
ครับผมนะตรงกลางเลยฮะ
เอาสนุกกันเองนะ งานนี้
สวัสดีค่ะขออนุญาตให้
ยาวนาน
พี่แนะนำตัวนิดนึงได้ไหม
เราน่าจะไม่เคยร่วมงานแต่ว่าเคยแบบ
ค่ะชื่อนางสาวกายค่ะยูนะคะชื่อเล่นชื่อสปายค่ะ
คือต้องบอกก่อนเลยว่างานบอลของจุฬาธรรมศาสตร์เป็นงานที่ใหญ่มากๆค่ะ คือหนูเพิ่งปี 2 ก็เลยยังไม่เคยร่วมงาน แต่ว่าตั้งแต่อยู่แบบมัธยมก็คือเป็นงานที่โด่งดังมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพาเหรดหรือว่าเรื่องของคนดังๆหลายคนค่ะ ที่เข้ามาร่วมงานก็เลยรู้สึกว่าเป็น งานที่ภูมิใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนร่วมด้วยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นลายของแก้วค่ะก็เป็นเหมือนเศษแก้วที่แตกออกเนาะก็เหมือนกับคอนเซ็ปต์ของเราที่เป็น
อ๋อ
การเดินทางที่ไม่มีที่
พ่อผมชอบโมไว้ เพราะว่าเหมือนแบบพ่อผมจบจุฬาเหมือนกันอะไรเงี้ยบอกว่าเออพ่อเคยไปงานบอลนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากให้ฮงลองไปแบบ ประสบด้วยตัวเองบ้างว่าแบบว่า ประสบการณ์มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
ใช่ครับงั้นอยากรู้ว่าลายนี้เนี่ย
ครับผมตื่นเต้นมากๆใช่
อย่างไรบ้างครับ
ของผมเองยังไม่เคยไปร่วมงานเลยครับแต่ว่าเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับจุฬาธรรมศาสตร์อยู่ครับว่ามันดูเดือดมาก โดยเฉพาะขบวนพาเหรดแล้วแปลอักษร อันนี้ผมอยากดูเป็นพิเศษเลยฮะ
แต่เราไม่เคยแบบว่าไป
เข้มไล่ขึ้นไป
เก่าๆอะไรมาก่อนเลย
เคยเห็นตามแบบ Twitter อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท้องฟ้าก็เคยเห็น
เสื้อนี้เนี่ย
รูปเห็นบรรยากาศกิจกรรมที่ดูแบบน่าสนุกมากๆปี
สุดยอดมาก แล้วอีกคำถามหนึงค่ะอยากจะรู้ว่าคิดว่าการที่จุฬาเปิดโอกาสให้นิสิตออกแบบลายเสื้อเนี่ยส่งผลดีอย่างไรบ้างคะ
คนเนาะเรามี
ก็ส่งผลดีแบบหลายด้านเลยค่ะก็ถ้าเราก็
เล่าให้ฟัง
เป็นการแบบเหมือนเราได้พัฒนา
พี่เตไม่เคยเล่านะแต่ผมเคยเห็นพี่เตเหมือนเขาถือกระทา
เป็นคาถา
เป็นคาถา
มือหนึ่ง
ใช่
ตึงมากตอนสตาร์ลิมปิกเขาก็จะถือมือหนึ่งอยู่อะโอ้โห
แล้วก็มี
เท่มาก
พี่เจมี่ด้วย
ใช่อ๋อใช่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 
ใช่
เป็นไงบ้างพอแบบเฮ้ยเนี่ยเราถึงคิวเราแล้วเราจะได้ร่วมงานยิ่งใหญ่
ออกแบบเสื้อนี้นานแค่ไหน
จริงๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปทำหน้าที่เหมือนพี่เตบ้างครับผม
อ๋อ
แต่ยังไม่มีใครมาทาบทามผมเหมือนกัน
ติดต่อได้ปะติดต่อได้ปะ
ติดต่อได้นะครับ รับงานครับ
ได้ลงเรื่องความคิดไป
ติดต่อเองเลยเราไม่สมัคร
ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าแบบ
ครับผม
สมัครทางไหนนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาดู
ไปถามเคล็ดลับพี่เต
ใช่
ก็ระยะเวลามันก็แบบทำมาเรื่อยๆแล้วก็ปรับมาหลายแบบแล้วก็เราก็ได้ส่งไปหลายแบบค่ะตัวนี้ก็
น่าสนใจนะเนี่ย
นัด LYKN จุฬาคทากร มือหนึ่ง
ตั้งแต่แบบ
เดี๋ยวสามคนนี้ก็เตรียมเสิร์ฟน้ำคทาจุฬากรคนใหม่
ครับผม
เป็นกำลังใจให้อย่างเต็มที่
เชิญชวนเลยถ้าสมมติว่าปีหน้าเนี่ยมีการออกแบบประกวดเสื้ออีกเนี่ยเชิญชวนให้คนที่มาส่งเสื้อเนี่ย
ว่าเฮ้ย
ประกวด
จุฬาเนี่ยเป็นใครนักกีฬานัก
ถ้าปีหน้ามีการประกวดเสื้อก็
ต้องบอกก่อนว่าฮงจริงๆแล้วเป็นนักกีฬาของคณะบาซายนะคะ อุ้ยเราเป็นตัวซุ่มหรือเปล่า
ไหนพนักบอลไปแล้ว
คือถ้าวันจริงแล้วเห็นเราไปโผล่ในสนามนี่คือไม่ต้องแปลกใจ
ยังไงสิ
ไม่ต้องแปลกใจ
มันเหมือน
เป็นเด็กเก็บบอลครับ
อ่า
เราเป็นตัวละครลับของ
สิ่งแรกที่เราทำได้เลยคือเรา
ใช่เป็นไพ่ตายเลย
ไม่จริงๆ คือถ้าฮงลงก็คืออาจจะไม่สูสี
อาจจะกินขาดไปหน่อย
อาจจะเออ
ก็จริงก็จริงก็จริง
ไม่พูดดีกว่า
เออไม่อยากจะโม้เลย ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่
ตำแหน่งอะไรคะ
ผมเหรอครับ ผมตัวสำรองครับ
เสื้อของเราในวันนี้มากครับขอเสียง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค ผมปกติผมในทีมบาไซใช่ไหมผมจะอยู่เป็นกองกลางอะไรอย่างนี้ ช่วยเพื่อนผมคนหนึ่งที่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวจริงไม่รู้แต่ว่าน่าจะอยู่ทีมจุฬาครับเป็นแบบเด็กเก่งมากใช่
ที่เราบอกไปเนาะว่าเสื้อบอลในปี
ใช่
รวมถึงเสื้อบอลในทุกๆปีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์สำคัญเนาะเพราะว่าตั้งแต่เรา
ค่ะ
ผมเหรอไม่ใช่หมายถึงเพื่อนผมอะเพื่อนผมได้เป็นตัวจริงไม่ใช่ผม
เราได้เป็นตัวสำรองบอล
ไม่ครับผมเป็นคนอยู่ข้างสนามเชียร์ ใช่ใช่
คือไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ใช่
เสื้องานบอลในแต่ละปีซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีความแตกต่างมีความหลากหลายและมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป
ใช่แล้วคือ
ทีเด็ดของจุฬา
แน่นอนครับว่ามี
เรื่องหน้าตา
มีฮงครับ นี่
ใช่แล้วครับผมซึ่ง
มีฮงก็ต้องของเด็กจุฬาก็ต้องมีนัทฮะ
ใช่แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยครับที่น่ารัก
เรามี
ก็คือเราใช้หน้าตาอย่างเดียวก็คือในสนามไม่เกี่ยวแล้ว
ใช่ครับเรา
สามารถซื้อได้ที่บริเวณ
มีทีมนักบอลที่บอกเลยว่าฝีแข้งยิ่งกว่าเมสซี่ครับผม
ของเราตรงนี้เลยนะคะซึ่งต้องขอแอบบอกก่อนว่าภายในงานเนี่ยมีการจัดจำหน่ายแต่ว่าเหลือเพียง
ฝั่งธรรมศาสตร์แน่นอนเราฝั่งธรรมศาสตร์
ใช่แล้วเรามีแค่ 500 ตัวเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
500 ตัวเท่านั้น
ต้องบอกก่อนว่านักบอลเรานะคะ import มาจากหลายประเทศ มีประสบการณ์มากมายนะคะ รวมถึงตั้งใจซ้อมมากๆ อยากให้ธรรมศาสตร์นะคะ ระวังไว้ให้ดี Watch out for จุฬานะคะ
เนาะเผื่อใครซื้อวันนี้ไม่ทัน ตอนนี้เราเปิด pre-order อยู่
ก็ให้ฝาก
และสามารถซื้อได้พร้อมกันเราวางขายเสื้อกันในวันที่ 4 มีนาคมนั่นเอง
เราสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างคะพี่โปเต้
ที่แรกเลยฮะทาง
ก็ฝากติดตามงานฟุตบอลสัมพันธ์ของจุฬาธรรมศาสตร์ด้วยนะครับผม ปีนี้ก็เป็นจัดเป็นปีแรกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้จัดมาเป็น 4 ปี ผมบอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมานะครับ สามารถไปซื้อบัตรได้แล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมลอนนะครับผม แล้วก็เจอกันที่วันที่ 31 มีนาคมครับ
แต่ละชุดเนี่ย
ครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กจุฬาหรือเป็นเด็กธรรมศาสตร์ก็สามารถมาเข้าร่วมได้นะครับผมมา
ซึ่งร้านนะฮะ
รับประสบการณ์ใหม่ๆแบบว่าระหว่าง 2 มหาลัยนี้นะครับ ก็มากันเยอะๆนะครับ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ซื้อบัตรวันแรกนะคะ 21 Ticket Melon นะคะ มาเจอกับพวกเราได้นะคะ
และนอกจาก
โอ้เราพูดกันไปหมดแล้ว
บางแคที่เดอะมอลล์
ก็อย่าลืมมาเจอพวกเราวันที่ 31 มีนานะคะ นอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีแบบว่าคนที่ทุกคนอยากเจออีกหลายๆคนแน่นอนก็
นอกจากนี้นะครับยังสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางออนไลน์เนาะที่ www.warrix.co.th นั่นเองครับ
ค่ะคือถ้าไปซื้อที่ร้านเนี่ยก็จะ